น่าจะโอเคแล้ว สวัสดีครับพบกับผมนะฮะ Taethekop คุยวูโอ้อวดสไตล์หงแดงร้อนแรงกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ สวัสดีด้วยนะครับกับเพื่อนๆนั่นเองนะครับวันนี้กลับมาไลฟ์สดนั่นเองนะครับ ไม่เจอกันน่าจะตากันหลายวันเลยนั่นเองนะฮะเนื่องจากว่าฟุตบอลนะครับไม่มีเตะวันนี้ ก็เลยไม่รู้จะคิดว่าอยากจะเจออยากจะคุยกับเพื่อนๆด้วยหัวข้อที่สำคัญก็คือว่า มาลองดูว่า แฟนๆลิเวอร์พูลนะครับได้รับผลกระทบอะไรบ้าง กับการไม่มีฟุตบอลนะครับในวงการฟุตบอลในช่วง 2 3 4 สัปดาห์นี้ ก็ทักทายเข้ามานิดนึงนะครับก่อนที่เราจะ เข้ารายการนะครับก็ขอบคุณสปอนเซอร์หน่อยละกันนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะฮะเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้ใครที่อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจนะฮะผมแปะลิงก์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับกดคลิกลิงก์ไปคุยกับเขาดูนะครับทำตามเงื่อนไขนะครับอาจจะใช้สไตล์พวกคุณนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับก่อนที่เราจะเข้ารายการนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนั่นเองนะครับ นะฮะใครที่ดูอยู่นะครับวันนี้นะครับ2ช่องทางนะครับทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยนั่นเองนะครับแต่ก่อนอื่นเลยขออนุญาตนะครับวันนี้พอดีใช้ ฟังก์ชันใหม่ของ Facebook ไม่รู้ว่าเสียงเป็นยังไงบ้างนั่นเองนะฮะใครที่ดูอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยแล้วกันนะครับ หงแดงนะครับผลกระทบนะครับ ใครโดนบ้างผลกระทบนะครับกับแฟนๆหงแดงขอคนละแชร์2แชร์นั่นเองนะครับแล้วก็ทักทายกันเข้ามาสักนิดนึงถ้าเกิดว่าไม่ได้คุยกันตั้งนานนั่นเองนะฮะก็ดูจากที่ไหนช่วยทักทายกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับก่อนอื่นหยิบมือถือขึ้นมานิดนึงนะฮะก็ผมขออนุญาตแชร์ตามกลุ่มต่างๆกันเพื่อแฟนๆหงแดงนะฮะไม่ได้คุยกันหลายวันได้มีโอกาสมานั่งเม้าท์มอยหอยสังกัน ก็เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญเรียกแขกให้หน่อยนั่นเองนะครับสวัสดีด้วยนั่นเองนะครับทักทายกันเข้ามาหน่อย นะครับก็ มาดูผลกระทบของแฟนๆลิเวอร์พูลแล้วกันนะครับผลกระทบ หลัก อย่างแฟนหงส์ นี่ คนละไม้คนละมือนะครับดูจากที่ไหนนะครับช่วยกันแชร์ให้หน่อยเพราะว่าเราก็จะได้แบบรู้ว่าพวกคุณนะครับกำลังติดตามมีหัวข้อสำคัญไหนที่ อยากให้เรานะครับคุยหรือว่ามาคุยกันเนี่ยก็เรียนเชิญพิมพ์คอมเมนต์มาสักนิดนึง ดูจากที่ไหนบนโลกใบนี้ก็ฝากผมหน่อยนะครับหยิบเครื่องมือขึ้นมาครับคนละแชร์2แชร์ เพื่อความเมามันสำหรับคนที่เป็นหงแดงเหมือนกันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมขออีก1วินาที นะฮะ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วกันนะครับก็นะครับเรียนเชิญทักทายกันนิดนึงนะครับสำหรับช่องของ Facebook อาเฮียฟาร์มวังไผ่นะครับบอกว่ามาเม้นแรกเลยขอบคุณมากครับเอครับบอกสวัสดีครับ สวัสดีด้วยนะครับคุณกัญญาด้วยทักทายด้วยนะครับทักทายกันมา วันนี้ผมนะครับใช้เวลาไม่นานนะครับเข้าเรื่องเลยกัน ก็ใครที่เป็นแฟนหงแดงเนาะก็คงจะ ลุ้นเหลือเกินเลยนะครับกับสิ่งที่ยังมีคำถามค้างคาใจในยุคโควิด -19 19 เนี่ย ว่าลิเวอร์พูล จะออกมาตอนไหนจะยังไง แล้วจะได้แชมป์ไหม นี่น่าจะเป็นคำถามที่ค้างคาใจแล้วก็ผมก็รวมประเด็นนะครับ10ประเด็นเนี่ยที่ลิเวอร์พูลก็ควรจะมองไปข้างหน้าให้ออกแล้วกันนะครับว่าเราอย่าไปกังวลใจว่ามันจะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้เลยแล้วกันก็เดี๋ยวเรามาลองฟังไอเดียที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ มีคนชอบถามว่านี่มีคุณอาเฮียฟาบอกว่าจะโมคะหรือเปล่างานนี้นั่นเองนะครับอย่าไปกังวลเรื่องโมคะเลยครับตอนนี้ก็ มาลองฟังดูแล้วกันว่า ผมก็ไปเอาบทความนี้นะจากคุณคาร์ลแมชเชตนั่นเองนะครับก็น่าเป็นคนหนึ่งที่ทำอยู่ในวงการหนังสือพิมพ์นะครับมาลองเล่ามุมมองแล้วผมว่า เราอยากเห็น มุมมองนี้เหมือนกันนะสำหรับคนที่เป็นแบบพวกผมเนี่ยเป็นคนถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับฟุตบอลเกี่ยวกับเรื่องลิเวอร์พูลมีคนตั้งคำถามผมว่าเอ้ยทำไมพี่เต้ไม่มาไลฟ์หลายวันเลยนะครับบอกตรงๆนั่นเองนะครับไม่ใช่ว่าผลกระทบ ลิเวอร์พูลหรือไม่มีบอลเตะเท่านั้นที่ผมจะแบบไม่รู้จะพูดอะไรผมแค่รู้สึกว่าตอนนี้นั่นเองนะครับเราพูดผมอยากจะให้กำลังใจมากกว่าในโลกของฟุตบอลเนาะมันก็ไม่ง่ายเลยที่นักเตะหรือประธานสโมสรหลายๆคนที่ติด ตอนนี้มันก็จะเป็นวาระแห่งโลกเลยนั่นเองนะครับที่อยากจะเชียร์นั่นเองนะครับแล้วอย่างนึงผมอยากจะนำเสนอข่าวก็จริงแต่ว่ามันเป็นข่าวแบบไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มเนื้อแล้วก็ไม่ค่อย real time แล้วก็ไม่ใช่ real time ไม่ค่อย real อ่ะก็เลยรู้สึกว่าวันนี้เดี๋ยวผมมาลองบอกมุมมองความรู้สึกของคนที่เป็นคนถ่ายทอดความรู้สึกให้บ้างแล้วกันนั่นเองนะครับขอบคุณทุกคนที่แชร์ให้นะครับทั้ง2ช่องทางด้วย YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยขอบคุณจากหัวใจเลยนะครับ ก็เขาบอกว่าตอนนี้นะครับแฟนลิเวอร์พูลทั้งโลกเนี่ยผมว่า นะครับก็ต้องตั้งตารอนะแล้วก็ใช้คำว่าตั้งตารอจะให้ฟุตบอลกลับมาเตะ แล้วก็เป็นอะไรที่ ไม่มีโลกของฟุตบอลเนี่ย มันเป็นอะไรที่ไม่ง่ายเลยนะสำหรับคนที่ชอบดูกีฬาฟุตบอลนี้นะครับแล้วก็ feeling ต่างๆของทุก weekend เนี่ยมันก็เรายังรู้สึกว่ากิจกรรมทุกวันเสาร์ของเราเนี่ยมันเป็นโลกของฟุตบอลเนาะเสาร์อาทิตย์หรือแม้แต่กลางสัปดาห์ที่มีบอลที่เราดูเนี่ยมันไม่มีเนาะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า เหมือนชีวิตเราเนี่ยมันขาดอะไรบางอย่างไปนั่นเองนะครับผมรู้สึกได้เลยว่า บางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราคลุกคลีกับมันจนมันเป็นเหมือนกิจวัตรไปเรียบร้อยแล้วแต่วันนึงอยู่ๆเราไม่ได้ทำมันเนี่ยมันก็คิดถึง นะครับจริงๆนะครับเหมือนการไลฟ์เหมือนกันนั่นเองนะครับก็อยากจะบอกทุกคนว่าคิดถึงแล้วกันเขาบอกว่า นี่คือ3 week นั่นเองนะครับที่เราโดนเลื่อนไปตอนแรกอ่ะหลายๆคนคาดหวังว่าตอนต้นเดี๋ยวเราต้นเมษาเนี่ยเราใกล้แล้วใกล้ที่จะแบบ มีโอกาสดูฟุตบอลอีกครั้งหนึ่งเนาะแต่สุดท้ายนะครับ FA ก็เลื่อนไปจนจบเดือน April เลยและ ยังไม่รู้เลยว่ามีแนวโน้มที่จะดีหรือไม่ดีเพราะตอนนี้ได้ข่าวนะครับฝั่งยุโรปที่เรารู้อยู่แล้วว่าอิตาลีเนี่ยโรคโควิดเนี่ย มาฮอตนะครับตอนนี้สเปนมาหนักแล้วนะครับเขาบอกว่าเดี๋ยวกำลังจะเลี้ยวเข้าอังกฤษแต่ว่าอยู่ที่การเขาเรียกอะไรนะ social distancing เนี่ยมันจะสามารถช่วยขนาดไหนแล้วก็ชาวเมืองนะครับจะตอบรับกับการที่ป้องกันโรคนี้ดีขนาดไหนทำให้นะครับในโลกของฟุตบอลที่อังกฤษเนี่ยเป็นเหมือนฐานทัพใหญ่ นะครับก็มีอิทธิพลแน่นอนนะครับอาจจะไม่ใช่แค่เดือนเมษานะครับอาจจะลามไปถึงพฤษภาก็เป็นไปได้เหมือนกันก็ต้องตามลุ้นตามเชียร์ว่าจะเป็นยังไงเนาะเขาบอกเลยแล้วกันว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันติดอยู่แค่ตรงเดียวของเราแฟนลิเวอร์พูลคือ ถ้าครั้งนี้นะลิเวอร์พูลอ่ะมี6แต้ม อีกแค่6แต้มเนี่ยมันจะบอกว่าตอนนี้เราคือมันไม่มีเศษเสี้ยวใดที่จะอธิบายไม่ได้ว่าลิเวอร์พูลคือแชมป์แล้ว แต่มันเหลือ6แต้มเนี่ยที่ลิเวอร์พูลรอคอยมากว่า30ปี เพื่อจะมาเป็น นะครับแชมป์ของปีเนี่ย แล้วมันยังมีเขาเรียกอะไรนะความรู้สึกนิดนึงคือถ้ามันได้6แต้มนี้จบไปเรียบร้อยนะ คือมันไม่มีทางมีโมฆะไง แต่ว่ามันยังมีกรณีนิดนึงว่า แมนซิตี้เนี่ยเขายังมีความเขาเรียกความเป็นไปได้ที่จะได้ เบียดแชมป์นี่ยังมีอีก ซึ่งตามทฤษฎีแล้วมันก็ไม่ง่ายแต่ในทางตัวเลขมันเป็นไปได้ ซึ่งตรงนี้มันทำให้มันเป็นข้อที่เด็กหงส์ก็กลัวว่าเขาจะโมฆะบ้างกลัวว่าอย่างนี้เพราะฉะนั้นนะครับนี่ก็จะเป็นหนึ่งเรื่องแหละที่ยังกวนใจสำหรับเด็กหงส์อยู่ตลอดเวลาคือ จะได้แชมป์เหรอวะเพราะเรารู้ทั้งรู้ว่าสมมติใน 100% นะอีก 1% เนี่ยก็คือจบแล้วแต่ไอ้ 1% เนี่ยมันทำให้เรากังวลใจ แล้วการมากับโลกที่ไม่รู้เลยว่ามันจะ จบเมื่อไหร่อย่างโควิด -19 เนี่ยก็เลยทำให้ยิ่งกระอักกระอ่วมนั่นเองครับหลายๆคนเนี่ยเวลาพูดว่าลิเวอร์พูลจะได้แชมป์จะได้โมฆะไปไหม แม้กระทั่งเป็นแฟนหงแดงเองเนี่ยก็ไม่กล้าที่จะฟันธงว่าโอ๊ยไม่โมฆะหรอกกลัวเหมือนกันลึกๆแล้วนะครับเขาบอกว่าแฟนฟุตบอลลิเวอร์พูลค่อนหนึ่งอ่ะเอางี้หมด 100% เนี่ย เกินกว่า 30% เนี่ยกลัวนะกลัวว่าเหตุผลที่จะต้องยกเลิกมันรับได้ว่ามันต้องยกเลิกอ่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของsocial health disease ก็คือโรคเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ ซึ่ง มันไม่ใช่เกิดแบบนู่นนี่นั่นแต่มันคือความที่ต้องจำยอมว่าแบบโอ้โอเคมันเป็นแบบเนี้ย มันก็เลยต้อง ต้องเข้าใจอ่ะก็ต้องเป็นอย่างเงี้ยซึ่งผมก็เข้าใจนะว่า มันไม่ง่ายเลยนะครับแม้กระทั่งผมเองเนี่ยถ้าไปถาม เด็กผีที่เป็นเพื่อนผมเขาจะบอกว่าโอเคโอเคฤดูกาลนี้โมฆะโมฆะไปแล้วกันง่ายดี นะครับอย่าไปกังวลนะครับก็ถือว่ายกโทษยกทุกอย่างให้กับโควิด -19 เลยซึ่ง พอมันเป็นลิเวอร์พูลอีกส่วนหนึ่งก็จะบอกว่าไม่ได้นะครับตอนนี้คือลิเวอร์พูลก็ถือว่าทำมันนำขาดเกินไปอ่ะคือถ้ามันไม่ขาดนี่เข้าใจ นี่ขาดแบบสุดๆอ่ะขาดแบบโคตรเยอะ แล้วคุณจะอยู่ตัดจบทั้งที่ฤดูกาลที่แล้วนี่เราเสียเราพลาด1แต้ม ฤดูกาลนี้เราจะพลาดเท่าไหร่วะนี่คือคำถามที่เกิดขึ้น นี่คือสิ่งที่เด็กของเด็กหงก็จะรู้สึกลึกๆว่ามันห่างมันต้องเป็นไปได้ไม่มีโมฆะคุณทำอย่างนี้ไม่ได้ถ้าโมฆะนะเดี๋ยวมันจะลามไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมันจะลามไป FA มันจะไปเรื่องของเงินรางวัลนู่นนี่นั่นโอ้ แต่สุดท้ายทุกคนก็ไม่ได้ออกมาไฟเรื่องนี้เพราะว่าเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องราวของ สุขภาพ เรื่องของโรคที่กำลังระบาดอยู่ทุกคนต้องรักษาสุขภาพมาเป็นอันดับหนึ่ง ซึ่งตรงนี้ถามว่าเข้าใจได้ไหมผมว่าทุกคนก็ ชื่นชมและเข้าใจ นะครับอันนี้คือสิ่งที่รู้เรื่องเลย สิ่งที่ดีนะครับสิ่งที่แฟนฟุตบอลนะครับในเกาะอังกฤษแล้วกันอันนี้เขาไปสืบมานะครับเขาไปหาข้อมูลมา เขาบอกเลยว่า ในเกาะอังกฤษเนี่ยสิ่งที่เรารู้สึกได้เลยคือทุกๆ weekend เราจะกลับมารวมตัวกันแม้กระทั่งแฟนหงแดงเองก็จะมีเรื่องราวที่เราต้องคุยกันว่าใน1 week เนี่ยเกิดอะไรขึ้นมาบ้างเราจะมีเรื่องราวอย่างเช่นมาเจอผมนะครับพูดก่อนเกมนะครับมาคาดเดาดูความเคลื่อนไหวของทีมมันยังไงบ้าง สิ่งนี้มันหายไป นะครับเขาบอกว่าแฟนหงแดงเนี่ยทุกๆ weekend ที่มีโอกาสเข้าไปสนามแอนฟิลด์เนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรกันไปทำงานการกินอาหารเช้าการอาบน้ำเพราะว่าเป็นกิจวัตรประจำวันมาตั้งแต่เด็กจนโต แต่ตอนนี้อยู่ว่ามีคำถามเกิดขึ้นคือช่วงวันเสาร์หรือวันอาทิตย์บ่ายเราทำอะไรกันล่ะ มันเป็นคำถามที่เกิดขึ้นนะครับมันก็คือสิ่งที่แบบ งงอะว่ามันหายไปแล้วซึ่งตรงนี้นะครับมันก็เลยบอกว่าโอ้โห มันไม่เคยเกิดขึ้นแล้วมันก็ไม่ได้แบบคือเขาบอกว่ามีช่วงแบบถ้าย้อนกลับไปดาวๆแล้วมีการมี short break เนี่ยก็คือช่วงสงครามโลกเลยนะ มันไม่เคยเกิดเรื่องพวกนี้บ้างแล้วก็เขาบอกว่า ไม่ต้องแปลกนะครับถ้าพวกคุณไม่ได้อยู่ที่ลิเวอร์พูลเมืองของลิเวอร์พูลเองคุณอยู่ทั่วโลกเนี่ยคุณต้องรู้สึกอยู่แล้วเพราะว่าเราจะรู้จักมีความใกล้ชิดกันได้คือการถ่ายทอดสดการดูฟุตบอลนะครับแต่ของพวกเขาเนี่ยมันยิ่งกว่าเพราะว่าพวกเขาคือนี่คือสถานที่ที่เราไปเจอกันครอบครัว hang out กันไปดูกีฬาพร้อมกันนะครับมันไม่มี ซึ่งตรงเนี้ย มันเปลี่ยนไปจริงๆซึ่งตรงเนี้ยผมว่ามันมีผลกระทบทางจิตใจนะผู้ใหญ่บางคนเนี่ยเขาเกษียณอายุแล้ว เขามีความสุขได้ไปเจอเพื่อนนะวันนี้การที่เราไปรวมตัวอยู่ในสนามกีฬาที่ห่างกันไม่เกิน1เมตร มันอาจจะส่งผลร้ายที่ทำให้ เชื้อเนี่ยมันกระจายได้อย่างรวดเร็วซึ่งตรงนี้ผมไม่รู้มาตรการหลังจากนี้จะเป็นยังไงแต่ผมเชื่อว่าการที่ ฟุตบอลหรือว่ากีฬาชนิดอื่นที่จะรวมตัวกันเพื่อจะแบบตะโกนเพื่อจะเชียร์เนี่ยมันไม่ง่ายเลยที่จะ กลับมาอย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นนะครับผมว่าด้านความรู้สึกของผู้สูงอายุที่ชอบกีฬาฟุตบอลในอังกฤษเนี่ยผมว่าต้องเยียวยาแน่นอนต้องมีเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอน แล้วก็กิจกรรมของเด็กๆนะครับในช่วงที่เจอแบบนี้การออกกำลังกายคือช่วงที่พัฒนาสมองการไปเจอกีฬาฟุตบอลก็คือแรงบันดาลใจ แต่มันไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้น ก็อาจจะส่งผลทางเรื่องจิตใจเขาบอกว่าหลังจากที่เกิดเรื่องนี้นะธุรกิจหรือว่าเศรษฐกิจมันอาจจะแย่ระดับหนึ่งนะครับ แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือความรู้สึกหดหู่หลังจากนั้นนะครับที่ต้องเยียวยาพอสมควรแหมพูดนี่ไม่ใช่ Taethekop เลยนะครับวันนี้ดูวิชาการกันเลยทีเดียวเชียว อ่ะแต่ว่าในหนึ่งเรื่องเนี่ยที่เราบอกแล้วว่าในสำหรับแฟนๆฟุตบอลนะก็จะมีเรื่องรู้สึกว่าแค่เราอาจจะไม่ได้ซึมซับกับลิเวอร์พูลนะแต่มันมีคนที่ได้รับผลประโยชน์ เกิดขึ้นในช่วงนี้เช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่นคำว่าผลกระทบที่ดีสำหรับนักเตะของลิเวอร์พูล พูดถึงใครไม่พูดถึงก็คงไม่ได้ก็คืออาริซงเบเกอร์ คือเอาเงี้ยคงไม่ใช่เขาแค่คนเดียวแต่ในจุดนี้ถ้าเรามองให้เป็นเรื่องที่ดีสำหรับนักเตะที่เราต้องการในทีมจริงๆก็คือพวกนักเตะบาดเจ็บนั่นเอง อาริซงเบเกอร์เนี่ย ที่เราเข้าใจคือเขามาบาดเจ็บ นะครับในนัดที่มีแมตช์หนึ่งนะครับที่เรา โดนยำ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็เพราะเขาคนหนึ่งที่มีอาการบาดเจ็บแล้วส่งแอนเดรียนแต่วันนั้นก็ เราไม่สามารถบอกได้ว่าแอนเดรียนไม่ดีพอแค่คนเดียวแต่ว่า จังหวะมันไม่ดีจริงๆแต่ถ้าเรามีการอลิสันเบเกอร์ที่ มีความพร้อมด้านสุขภาพไม่มีการบาดเจ็บก็จะทำได้ดีกว่านี้เขาบอกว่ามันก็เป็นช่วงที่เป็นช่วงกอบโกยของนักเตะบางกลุ่มที่มีอาการบาดเจ็บ มันจะส่งผลกับลิเวอร์พูลยังไงถ้าอลิสันเบเกอร์นะครับกลับมาตอนนี้นะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่า fully recover ก็คือ มีสภาพความฟิต 100% เนี่ยแล้วกลับมาเล่น ในสิ่งที่ตัวเองชอบได้ตลอด นะครับ ในจุดที่เราเล่นแล้วก็เล่นได้อย่างมืออาชีพ ก็จะเป็นผลดีให้กับลิเวอร์พูลในตอนที่หลังจากกลับมาจากยุคโควิดก็เหมือนกัน รวมแม้กระทั่งของเซอร์ดานชากิลี่ที่เรารู้ว่าค่อนปีนี้มีอาการเจ็บน่องแล้วก็มีปัญหาอาจจะเรื่องราวนู่นนี่นั่นไม่มีความสุข ที่จะกลับมาในช่วงเร็ววันแต่การถ่างช่วงแบบนี้ให้เขาสามารถ recover ร่างกายได้ดีขึ้น รวมถึงนาบีเกต้าและก็อาดัมลาน่าเช่นเดียวกัน หลายคนถามว่าเฮ้ยแต่รายชื่อพวกนี้เป็นนักเตะที่จะออกไปถูกต้องแต่มันได้ประโยชน์ไงคือไม่มีความเครียดไม่มีความกดดันมีแต่การรักษาตัวแล้วร่างกายออกมาดี ก็จะได้เห็นนักเตะ หลังจากนี้เราจะได้เห็นนักเตะที่ โคตรพ่อโคตรแม่ฟิตแล้วกลับมาลงเตะกันอ่ะเราลองจินตนาการดิเราจะได้เห็นภาพนักเตะเหมือนปกติเราเห็นท้ายฤดูกาลเนี่ยแม่งเจ็บกันระนงระนาวใช่ไหมอันนี้เหมือนเป็นการ pre break หน้าหนาวหน้าร้อนเลยประมาณเนี้ยแล้วกลับมาเตะด้วยความฟิตอ่ะ ผมว่าฟุตบอลมันคงดุเดือดและสนุกมากขึ้นในสำหรับการได้เห็นการแข่งเขาเรียกนะแข่งขันเพื่อเอาตัวจริงกันเนี่ยผมว่าเรื่องนี้น่าสนใจนี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นสำหรับนักคนบางคนก็ได้ประโยชน์จากเรื่องนี้เช่นเดียวกันอ่ะมองได้หลายมุมเนาะ ถัดไปเลยนะครับเขาบอกว่าฟุตบอลมีผลกระทบเรื่องไหนบ้าง ก็มันมีผลกระทบเรื่องถัดไปก็คือเรื่องของโซเชียลเล็กๆของกลุ่ม เราเข้าใจไหมว่าบางคนเนี่ยชอบฟุตบอลขนาดที่ต้องทุก weekend ต้องเตะบอล ผมก็เป็นคนหนึ่งในนั้นนะรู้สึกว่าไม่ได้ออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งเนี่ยมันเป็นอะไรที่อึดอัดจริงๆใครที่ฟังอยู่นะรู้สึกบ้างไหมว่าแบบ กิจกรรมกลางแจ้งเนี่ยพอไม่ได้ไปทำเนี่ยมันรู้สึกแบบนู่นนี่นั่นนะ เข้าใจนะอันเนี้ยคือเขาบอกว่ามันคือช่วงเวลาที่ได้อยู่กับเพื่อนกับสหายที่ออกไปออกกำลังกายด้วยกันมีเรื่องเมาท์มอยหอยสังรวมถึงบางทีก็แฮงเอาท์หลังจากเล่นกีฬาด้วยอันนี้มีผลกระทบโดยจริงโดยตรงแน่นอนมันจะไม่มีเรื่องนี้ไปอีกสักพักหนึ่ง เราก็อย่าหวังว่าให้ไวรัสมันหายเร็วแล้วจะกลับมาทำกิจกรรมร่วมกันแบบนี้นั่นเอง ถัดไปเลยนะครับมุมมองของพวกคนทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องกีฬาช่วงนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากเขาบอกว่าเราจะได้ครีเอทีฟ นะครับคือหมายความว่าบางคนก็นำเสนอเรื่องราวเก่าบางคนนำเสนอเรื่องราวที่ไปรู้มานิดนึงบางคนนำเสนอเรื่องแต่สำหรับมุมมองของคนที่เป็นคนแบบเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลเนาะช่วงนี้ก็ต้องได้ไอเดียใหม่ ต้องพยายามแบบนั่งกับตัวทบทวนตัวเองว่าเราอยากนำเสนอเรื่องไหนบ้างแล้วเป็นเรื่องที่บางทีผู้ฟังหรือผู้ชมเนี่ยไม่เคยเห็นมุมนี้ในมุมมองผมเนี่ยผมรู้สึกว่ายังไม่มีใครพูดถึงผลกระทบกับเราจริงๆเนี่ยผมก็รู้สึกว่าคอนเทนต์ดีๆผมก็เลยเอามานั่งเพราะจริงๆนะมันมีคอนเทนต์ที่น่าตามตั้งหลายอย่างอย่างเช่นการซื้อขายนักเตะมีข่าวซุบซิบมาอีกแล้วลิเวอร์พูลจะได้ใครนะครับล่าสุดคนนั้นจะซื้อคนนี้แต่ผมรู้สึกว่าข้อมูลที่ผมได้มาเนี่ยมันเป็นข้อมูลแบบไปเกี่ยวๆมา มันทำให้ผมคิดไม่ค่อยออกอะว่าเราจะเล่าเรื่องนี้ไปเพื่อให้เป็นน้ำจิ้ม และรู้สึกว่าอ๋อขนาดนั้นเหรอกับผมเล่าเรื่องที่ผมอยากจะเล่าแบบนี้ก็คือสไตล์ผมแล้วกันก็ลองดูก็ทำให้ผมได้คิดมุมเยอะขึ้นบางทีใครที่เป็นแฟนๆของช่องนี้ไม่ได้ดูถ่ายทอดสดนั่นเองนะครับพวกรูปภาพก็อาจจะเป็นช่วงนึงที่ผมได้อ่านอะไรเยอะขึ้นได้เห็นมุมมองใครที่เป็นแฟนช่องนี้นั่นเองครับเราไปลองดูนะครับก่อนหน้านี้ผมโพสต์รูปนึงตลกมากเลยเป็นรูปเหมือนชุดลิเวอร์พูลนะครับแต่มันมีหมวกกันน็อกอ่ะนึกว่าขบวนการ5สีอ่ะ ผมรู้สึกว่าคนที่ creative content แบบเนี้ยแม่งเก่งว่ะคือถ้านึกภาพดูสมมุติถ้าโลกใบนี้มันเปลี่ยนไปจริงๆคือ แล้วต้องมีอุปกรณ์ในการเตะฟุตบอลเนี่ยที่เปลี่ยนไปอ่ะเราจะรู้สึกยังไง ประเด็นนี้เราว่าน่าสนใจปะ ในอนาคตคนที่เข้าไปที่สนามแข่ง จะต้องมีเครื่องป้องกันไหมล่ะ อะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นฟุตบอลมันจะเปลี่ยนไหมทำไมผมถึงกล้าพูดอย่างนี้เพราะว่า ขนาดการศึกษาเนาะที่เขาพยายามจะบอกรณรงค์ให้ทำออนไลน์นู่นนี่นั่นเนี่ย ช่วงจังหวะนี้ก็เป็นช่วงจังหวะที่ดีทำให้ออนไลน์เนี่ยทำให้ระบบการศึกษาที่เป็นแบบ worldwide จริงๆอ่ะได้มีโอกาส test แบบเต็มตัว ถ้าไม่เกิดเรื่องนี้เรื่องนี้ก็อาจจะต้องถอยไปอีกสัก10ปีบวกไป10ปีกว่าจะเกิดขึ้นก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะครับ ในมุมมองผมนั่นเองนะครับก็ถือว่าใช้ได้หรือนะครับคนที่ ไปที่สนามเนี่ย คนป่วยก็ไม่มีสิทธิ์เข้าแล้วอ่ะอย่างเงี้ยไม่ง่ายเลยคุณจะกรองคนยังไง 4 5 6 หมื่นคนเพื่อไปดูกีฬา ที่ไม่เป็นอะไรเลยในอนาคตมันมีเรื่องพวกนี้เกิดขึ้น การจับเทสนะครับมีอุณหภูมิในร่างกายอันนี้เราก็สุดแล้วแล้วแต่นะครับกีฬาที่เราจะไปดูอาจจะไม่ได้เข้าไปร่วมกิจกรรมง่ายเหมือนสมัย ก่อนก็ได้ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันเป็นคอนเทนต์ที่น่าสนใจในอนาคต ถัดไปเลยนะครับสำหรับคนที่เป็นแบบคอลูกหนังทำอะไรไม่ได้มีกลุ่มหนึ่งนั่นเองนะครับทำอะไรรู้ไหม ก็ต้องมโนโดยกันนะครับใช้คำว่าไปใช้ reality ไม่ใช่ reality คือใช้RPG นะครับ role play ก็ต้องเข้าไปเล่นเกมนั่นเองนะครับไหนๆว่าช่วงนี้กูไม่เจอฟุตบอลเลยผมก็จะได้เห็นนะครับหลายๆคนที่เป็นทั้งนักเตะโค้ชกุนซือเนี่ยเขาก็ลงไปเล่นเกมอย่างเช่น Football Manager นะครับ FM นะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องราวของเล่น FIFA นะครับเป๊ปเนี่ยก็คือคนที่ไปเล่นไปมีโอกาสใช้ชีวิตอยู่กับโลกที่เป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นโลกของเกม หลายๆคนถามว่า เกมนี่นะมันจะทำให้ฟุตบอลมันตื่นเต้นขนาดนั้นเลยก็ตอนนี้ฟุตบอลของจริงมันไม่มีก็เลยต้องไปจำลองก่อนซึ่งคนที่มีโอกาสนะครับไปลองเล่นเรื่องพวกนี้ลึกๆเนี่ยเขาจะเข้าใจระบบ strategy ของเรื่องราวของการวางแผนฟุตบอลได้ดีด้วยผมเคยอ่านอันนึงของโค้ชนะครับหลายๆคนเนี่ยใครเล่นเกมฟุตบอลที่เก่งเนี่ยมันแปลว่ามุมมองในการที่เล่นในสนามก็กว้างพอๆกับการเล่นเกม คนที่คุมการมองมุมมองของโค้ชที่กว้างก็สามารถบริหารทีมภาพใหญ่ได้ดีด้วยเช่นเดียวกันผมก็อยากให้ทุกคนนะครับที่ถ้าเหงาไม่ได้คุยเรื่องฟุตบอลนะครับก็ลองไปเล่นเกมก็จะช่วยให้คุณระบายได้จุดหนึ่งนั่นเองนะครับ ถัดไปเลยนะครับข่าวลือนะครับข่าว gossip นะครับเรื่องการย้ายตัวก็เป็นช่วงตอนที่ไม่มีอะไรจะพูดแล้วคนก็จะเพ่งเล็งไปว่ามันจะอย่างงู้นมันจะอย่างนี้จะให้ลิเวอร์พูล qualify ไหมจะแล้วเอฟแล้วเดี๋ยวฟุตบอลโลกตอนนี้ชัดเจนที่ออกมาชัดเจนเรื่องวงการกีฬาอันเดียวนะที่ผมเห็นคือ ที่โตเกียวชัดเจนแล้วนะครับก็คือเลื่อนนะครับโอลิมปิกออกไป นั่นหมายความว่าเลื่อนไป1ปีถ้าอย่างนั้นน่ะภาพรวมนะครับเรียกว่ามหากภาพแล้วกัน ภาพรวมเนี่ย มันจะมีโอกาสที่เลื่อนกีฬาเกือบทั้งระบบออกไปปีหน้าเหมือนกันแต่ขึ้นอยู่กับ สถาบันนั้นๆว่าจะคิดว่าเรื่องราวของเรื่องสุขภาพสำคัญขนาดไหนในมุมมองผมเนาะ ตอนนี้ นักกีฬาชุดหนึ่งที่อยากจะย้ายทีมก็มีโอกาสฟื้นตัว เรียกความฟิตหลายคนถามว่านี่เป็นในช่องของ YouTube พูดมาน่ารักมากเลยครับมีคนบอกว่าผมต้องได้รับความยุติธรรมครับสวัสดีครับคุณเต้ คุณแอนตี้ฮีโร่บอกว่าเรื่องความฟิตผมว่าตรงกันข้ามนะครับขาดการซ้อมเรื่องสนามไปนานๆมันไม่ใช่ เพิ่มความฟิตนะแต่มันจะต้องให้เริ่มต้นกันทำความฟิตใหม่ ในมุมมองผมนะครับไม่ใช่เรื่องอันนี้อาจจะมองคนละมุมความหมายของผมคือความฟิตใหม่คือเรียกความฟิตจากคนที่บาดเจ็บแล้วมาเรียกใหม่ นะครับไม่ได้เรียกว่าคนที่ธรรมดาแล้วก็ล้างลาในสนามไปผมเชื่อว่าการทำ personal training ยุคใหม่ นะครับตอนนี้ดีมากกว่าสมัยก่อนสมัยก่อนเนี่ยกว่าจะเรียกความฟิตได้เนี่ยต้องเล่นระบบทีมนู่นนี่นั่นจริงไหมแต่อันเนี้ยผมพูดถึงอันนี้ผมพูดข้ามประเด็นเรื่องของการซื้อขายนะ ถ้าเป็นเรื่องของ personal นะครับเพราะต้องไปตรวจร่างกายกับหมอนะครับ อีกในอนาคตพอผ่านการฟิตไหมทำนู่นทำนี่ไหม ในมุมมองผมเนี่ยก็เป็นช่วงหนึ่งที่สามารถ recovering ร่างกายได้ดีด้วยแล้วก็ข่าวลือที่ออกมาส่วนใหญ่ก็ต้องเช็คดีๆนิดนึงนะแต่ว่าไม่ต้องห่วงคุณจะได้ยินเรื่องนี้เป็นแบบคนนั้นมาคนนี้มานะครับเยอะแยะมากมายเพราะเป็นช่วงที่ คนไม่รู้จะคุยอะไรกันนะครับเพราะโลกฟุตบอลโดนหยุดจริงๆใช้คำว่าหยุดต่อให้คุณจะซื้อขายช่วงนี้คุณเอาอะไรการันตีลองจินตนาการแล้วกันนะครับใครที่บอกว่าข่าวคนนี้จะมีโอกาสซื้อผมว่ามีการพูดคุยนะครับแต่การฟันธงเพื่อจะซื้อเนี่ยมันค่อนข้างยากเศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยแม้กระทั่งเม็ดเงินที่จะจ่ายเงินไปแต่ที่เนี่ยค่อนข้างยาก นะครับทำไมผมถึงกล้าพูดประโยคนี้นะครับ ลองคิดอีกมุมนึง ถ้าวันนี้คุณจะซื้อนักเตะขนาดว่าสัก80ล้านเข้ามาในทีม แบบหงแดงเนี่ยคำถามคือลิเวอร์พูลต้องเสริม80ล้านทันทีไหม อันเนี้ยมันคือคำถามที่เกิดขึ้นมันคำถามที่ถ้าซื้อได้แล้วตัวที่ถูกใจมันโอเคเลยแล้วแต่ถ้าเกิดตัวที่ไม่ใช่ล่ะ คุ้มไหมแล้วใครที่โดนเทรดไปมันมีนัยยะของมันว่าจะมีใครที่โดนออกจากซัมเมอร์นี้อยู่แล้วแต่การที่จะเรียกใครเข้ามาเนี่ยมันต้องเพียงพอและสมน้ำสมเนื้อระดับหนึ่งเลยไม่อย่างนั้นแล้วมันก็ ไม่ ยังไม่เข้าเป้าใช้คำนี้แล้วกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ สิ่งที่ลิเวอร์พูลเด็กหงทุกคนนั่นเองนะครับ อยากจะเห็นเนาะก็คือการกลับมาเตะแหละอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะการกลับมาเตะมันกำลังจะบอกอะไรเกี่ยวกับเรื่องของโลกฟุตบอลได้รู้ป่ะคือ กีฬากำลังกลับมาเราชนะแล้วนี่ถ้าคุณเริ่มเห็นการเตะฟุตบอลนั่นเองนะครับในของพูดถึงเกาะอังกฤษอย่างเดียวนะ นั่นแปลว่ามันคือสัญญาณในการ comeback ของไม่ใช่แค่วงการฟุตบอลนะ worldwide นะครับนี่คือสุขภาพที่จะกลับมานะครับนักกีฬา ฟุตบอลของที่เราชอบจะกลับมาเราหวังว่าจะเจออย่างนี้ หรือนะครับเขาบอกว่าถ้ามันแย่ ในมุมที่แย่อาจจะมีมุมที่ดี อีกสองครั้งที่เราบอกเนี่ยอีก2ชัยชนะอีก6แต้มเนี่ยเพื่อจะได้ติดธงมาเลยว่าเราเนี่ยคือแชมป์ฤดูกาลนี้เนี่ยในอนาคตนะครับอาจจะมีคนถามว่าลิเวอร์พูลเคยได้แชมป์ปีล่าสุดปีไหนนั่นเองนะครับก็คือยุคโควิด -19 นี่คือคำที่เขาจะบอกทำให้ มีคำพูดของบาโลเตลลี่นั่นเองนะครับบอกว่าถ้าหงแดงได้แชมป์ นะครับโลกนี้คงวุ่นวายนั่นเองครับไม่น่าเชื่อใครจะบอกว่าลิเวอร์พูลได้แชมป์ปีนี้แล้วมันจะวุ่นวาย วุ่นวายสมชื่อนั่นเองนะครับแต่คงไม่ใช่เพราะลิเวอร์พูลละกันเพราะว่าจังหวะจากโคนมันเป็นแบบนี้จริงๆนั่นเองนะครับเพราะนั้น เราก็ยังหวังว่าไอ้สองชัยชนะ6แต้มเนี่ย มันจะมีโอกาสเกิดขึ้นจริงๆ นะครับผมไม่รู้ว่า FA จะลงยังไงแต่ FA ภาพรวมอยากให้แข่งขันกันเร็วๆแล้วก็ให้จบนะครับในเดือนก่อนที่จะสิงหา หวังว่าจะมีโอกาสกลับมาจริงๆสุดท้ายนะครับฤดูกาลหน้าเราได้เห็นเรื่องนึงที่ชัดเจนแน่นอนในการเปลี่ยนแปลงของลิเวอร์พูลคือ เราจะย้ายสนามซ้อมนะครับไปเคอร์สบี้ก็ถือเป็นอีกอันนึงที่เจนคอปเนี่ยภูมิใจนั่นเองนะครับบอกว่าเป็นที่ที่บ่มเพาะนะครับนักกีฬาในอนาคตนะครับ academy ดีๆอย่างแน่นอนนี่คือลิเวอร์พูลที่เกิดขึ้น นะครับสุดท้ายที่ผมจะบอกแล้วกันนะครับสำหรับคนที่เป็นหัวอกแฟนหงแดงก็คือ คอนเทนต์ที่คุณจะได้เจอในช่วงนี้นั่นเองนะครับถ้าเป็นเรื่องการซื้อขายนะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับฟังหูไว้หู แต่น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเป็นส่วนใหญ่แล้วก็เป็นกำลังใจอ่ะนี่คือสิ่งสำคัญที่อยากจะบอกแล้วกันนั่นเองครับหวังว่านั่นเองนะครับในที่สุดแล้วนะครับ English Premier League ของเราก็คงยังไม่ยกเลิกและไม่โมฆะหวังว่าจะกลับมาเตะนะครับเพื่อให้ลิเวอร์พูลมีโอกาสพิสูจน์ตัวเองอีก2นัด และสามารถทำคะแนนทิ้งห่างแมนซิตี้แบบ no doubt no คำคอรหาก่อนที่จะอาจจะตัดจากเต็มแมตช์ลงหรือเหลือไม่กี่แมตช์หรือยังไงเราหวังว่าจะเกิดเรื่องนี้จริงๆและก็หวังว่าลิเวอร์พูลในชุดนี้ที่เป็นชุดที่พิเศษจริงๆทุกคนจะกลับมาฟิตนะครับแล้วกลับมาสร้างผลงานได้ดีในฤดูกาลหน้าแล้วก็ในฤดูกาลนี้และหวังว่าหลังจากกลับมาทุกอย่างเคลียร์ยุคโควิดแล้วก็คงแสดงศักยภาพลิเวอร์พูลได้อีกสัก 3-5 ปีนะครับโชว์ของไปเรื่อยๆอย่างนี้ก็น่าจะดีจริงๆนั่นเองนะครับ ขอบคุณด้วยทุกคนนะครับที่ติดตามนั่นเองนะครับวันนี้เสียงชัดเรียงไงนะครับหวังว่านะครับไม่เจอหน้าเจอตากันหลายวันเนี่ยก็ได้เจอหน้าเจอตากันแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับชอบคอนเทนต์ดีๆนะครับชอบเรื่องไหนอยากให้พี่เต้คุยเรื่องไหนพิเศษไปขุดคุยมันก็ได้นะช่วย inbox มาคุยกันหน่อยนั่นเองนะครับอ๋อที่สำคัญที่สุดคือ พี่เต้อาจจะทำอาจพอดีได้คุยกับโปรเจกต์กับรุ่นพี่คนหนึ่งเขาบอกว่า ใครอาจจะมีการพี่เต้อาจจะมีการนำเสนอเนาะเกี่ยวกับเรื่องเสื้อของลิเวอร์พูล นั่นเองนะครับเป็นชุดของแฟน เป็นชุดเหมือนสปอร์ตไม่ใช่ชุดplayer ครับเป็นชุดแบบเชียร์อย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่เต้ได้ราคาพิเศษมาแล้วก็พอดีว่าอยากมาแนะนำนะครับเผื่อจะเอาไปช่วยอะไรได้บ้างนั่นเองนะครับอาจจะมีกองทุนเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวไปลองคิดดูก่อนแล้วเดี๋ยวนำเสนอไปในช่องของพี่ Taethekop นะครับฝากทุกคนช่วยติดตามด้วยละกันแล้วก็วันนี้นะครับผมมาของคอประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับตามให้กำลังใจด้วยขอบคุณจริงๆจากหัวจิตหัวใจนั่นเองนะครับขอบคุณสปอนเซอร์อีกสักหนึ่งครั้งนะครับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้ใครที่อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจนั่นเองนะครับกดคลิกลิงก์นะครับใต้ล่างบนซ้ายล่างขวากดเข้าไปคุยกับเขาดูทำตามเงื่อนไขแล้วกันนะครับก็ยังไงก็น่าจะประมาณนี้นะครับแล้วพบกับผมได้ใหม่นะฮะ Taethekop คุยโวโอ้อวดสไตล์หงส์แดงร้อนแรงกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับไปก่อนแล้วกันนะครับในโลกนะครับยังไงได้เจอกันใหม่ ในครั้งถัดไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ